ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เสนอเมนูผัดกะเพราหมูสับนะครับ เอามาลงมือเฮ็ดกันเลยนะครับ อันดับแรกก็ตั้งกระทะใส่น้ำมัน น้ำมันร้อนแล้วเราก็เอาพริกแกงที่เราโขลกเตรียมไว้นะครับ พริกแกงเราก็โขลกเองนะครับ หอมๆนะครับ พริกแกงครับ โขลกเองครับ ผัดพริกแกงให้สุกให้หอม เราก็เอาหมูสับที่เราเตรียมไว้นะครับ อันนี้ผมใส่เป็นหมูบดครับ ตลาดนะครับ บดนำตลาดมันก็สิมันหลายจักหน่อยนะครับ นำหมูลงไปผัดเสร็จแล้วนะครับ สุกเสร็จแล้ว ผัดหมูเสร็จแล้วเราก็มาทำการปรุงกันเลยนะครับ ก็ใส่ผงนัวนะครับ ใส่ผงนัวแล้วก็ซอสปรุงรสครับ ครับ ซอสปรุงรสจักหน่อยนะครับ ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ ผงปรุงรส ตามด้วยน้ำตาลครับ น้ำตาลจักช้อนน้อยๆนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วเราก็สิเติมน้ำจักหน่อยนะครับ ถ้วยที่ใส่พริกแกงว่าหั้นนะครับ ผู้ใดบ่มักแบบน้ำก็บ่ต้องเติมนะครับ แต่ผมมักแบบเป็นน้ำขลุกขลิกจักหน่อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็สิเติมใส่ถั่วฝักยาวครับ ใส่ถั่วฝักยาวเสร็จแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายครับ กะเพรานะครับ ใส่กะเพราลงไป คนๆให้กะเพราหดจักหน่อยครับ เฉาจักหน่อย หดจักหน่อย เราก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ผัดกะเพราหมูสับครับ เรียบร้อยครับ ตักราดกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ น้ำขลุกขลิกจักหน่อยนะครับ ผัดกะเพราหมูสับ นี่ครับ หน้าตาผัดกะเพราหมูสับราดข้าวนะครับ กับข้าวครับ มื้อนี้ครับ เสร็จแล้วครับ กินข้าวนำกันนะครับเด้อ